ระหว่างค่อยกับผู้ชายเจอที่เล็กผายโอ้ถามแบบงงเอาแมะโอ้เจอกลุ่มผู้ชายแล้วเนาะโอ้ยวันนี้เจอเซเลบไปเห็นยังไงขึ้นรวยแถ่ไม่เคยทำใส่เงินเซเลบคิดเซรี วันนี้ท <oh ุกคนวันนี้ก็เซเรฟมากินเบีอ่์นะโอ้ก็เลิศเลิศสัสาวหยุดก่อนค่อยเห็นจะไปปีนกับแผงกินนี่จะปีนให้เนี่ยสาวผัสสัสจุดก่อนจุดก่อนเมื่อกี้นี่ค่อยเห็นจะไปรักตัวแฮค่อยปีนกระแพงพนลวยไปรักนะนี่นะจะรักอีิมวยกูยังกินเก่งหอย อีนายไม่ไดีมันสินเนี่ยบอได้กูยังกินแกงหอยอีนายต้องกินสมุนไพรนี่อีนายฮาอุไทยดีเร็ยบท้องประจำเดือนหอยหอมพร้อมเลยอีนายท่านบอกว่ากินจีฮากพร้อม,อม,อม,อมไอ้หมอซักแม <c oughs> โ่โอ้ยอีนายเอาไปเลยนี่สองสามกล่องเพน่ออีนายมึงคิดจ่าใส่นี่อีเหมยแต่กูกลับไปซื้อเอาตัวได้คอมเมนต์นลยดิไม่แต่ตแล้วไปบ้าบ้ไปอีนายไปกินแกงหอย ไม่รู้เอาให้รู้คือนโาราอุ้ยน่าจ่านะอุยจิตต้องแบบเหมือนแมวดราเราปี2020ก็แบบสวยมากเลยนะไม่อันนี้สวยมากเลยนะอันนานแลมันจะเป็นแบบอันเข้าใจาหรนอเที่าทยทันโลดนอคาบุเฮน ปานนี้ฮาวันนี้่ตอนนี้กำลังจะแต่งหน้านะคะก็เบิร์กแต่งไปนะ้วคุณจะรู้สึกว่าวยเลยนะเบิได้แต่งหน้าได้นี่หน้าโซดได้นี่เงาเหมือนกระจกเลยใส่มากใส่มาไว้เดี๋ยวเราจะเบิร์กกอนแต่งหน้ากันวันจะสวยแค่ไนะฮะเบิร์กแป๊บหนึ่งทดสอบหน่องพีบ้ามนุ่ยเหี้ย เล้ยคนเลยท่านี่คนคันแบบแอบหักมึงแหละมึอกาบอก่มีแฟนแล้ววุ้ยวันอะไรเนี่ยตกหนะประมองไปนม่ได้จานฟ้าลงฝนเนี่ยเอาก็แค่ฝนอยู่ตอนนี้